คนคลั่งรัก podcast สวัสดีครับ สวัสดีคนคลั่งรักทั้งหลายนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในรายการคนคลั่งรัก podcast ใน EP ที่ 3 ครับ รายการนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรายการที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่ผมกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังคลั่งรักอยู่ มันเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่เรากำลังรู้สึกว่าเราเจอความรักที่ ตอนแรกๆมันมีความสุขมากเลยนะ แต่ทำไมตอนนี้มันไม่มีความสุขเอาซะเลย หรือว่ามันเต็มไปด้วยความทรมาน ความเสียใจในทุกๆวันเนี่ยเรารู้สึกแย่ทุกครั้ง เรารู้สึกแย่มากกว่ารู้สึกดี ทั้งๆที่ความรักมันควรจะทำให้เรามีความสุขถูกไหม วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยในเรื่องที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงทุกข์มากนักกับความรัก เราจะทำยังไงให้เรามีความสุขมากขึ้นในความรักนะครับผม ซึ่งออกตัวก่อนเลยนะครับว่าเรื่องที่ผมแชร์ลิงก์ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันมาจากมุมมองของผมเท่านั้น มาจากความคิดความเชื่อแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยหลุดพ้นออกจากความทุกข์ของตัวเองได้ แต่แน่นอนนะครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สามารถหยิบจับเอาบางแง่มุมเนี่ยไปใช้กับตัวเองได้นะครับ เป็นการแชร์ริ่งกันมากกว่า เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากนะว่าเป็นคนที่รักเก่งอะไรขนาดนั้น และเข้าใจความรักอย่างถ่องแท้นะครับ ผมเป็นเพื่อนคุณเหมือนกัน เป็นชาวคลั่งรักเหมือนคุณเหมือนกันนะครับผม อยากจะมาคุยกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันใน3เรื่องใหญ่ๆ นั่นก็คือเรื่องของสถานะของเรา ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟัง podcast นี้เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความรักที่มันเป็นทุกข์อยู่ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าหลายๆคนที่มีความสุขดีในความรัก เป็นคนที่ความรักกำลังแฮปปี้เนี่ย มักที่จะไม่มาฟัง podcast เรื่องความรัก เรามักจะวิ่งหาทางออกเมื่อเราเจอทางตันครับ มันก็เหมือนกันเวลาที่เรามีความรักที่มีความสุขเนี่ยเราไม่ได้พยายามจะหาวิธีที่ทำให้มันมีความสุขมากขึ้นอยู่ละ เพราะว่ามันมีความสุขเพียงพอแล้วที่จะทำให้เราใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีรอยยิ้มได้ แต่พอมันมีความทุกข์เท่านั้นแหละ พอมันเสียใจเท่านั้นแหละ พอมันได้ร้องไห้เท่านั้นแหละ มันทำให้เราพยายามหาทางออกแล้วก็หาวิธีที่จะหลุดพ้นจากความรักที่มันทำให้เราทุกข์ขนาดนั้นนะครับผม ดังนั้นผมเลยคิดว่าคนที่มาฟัง podcast ในคนคลั่งรัก podcast เนี่ยเป็นคนที่กำลังเจอเรื่อง ยากๆในความรักอยู่แล้วกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านเอง นั่นก็คือเรื่องแรกเรื่องของสถานะ สถานะคืออะไร หลายๆคนที่เข้ามาฟัง podcast อยู่เนี่ยเป็นคนคุย ซึ่งเอาจริงๆไอ้คำว่าคนคุยเนี่ยมันก็เพิ่งเกิดมาไม่นานนะผมรู้จักมันก็ไม่นานเหมือนกันไม่ได้แก่อะไรนะ แต่ว่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้เรียกมันอย่างนั้น เราทำความมันคนคุยก็คือสถานะของการทำความรู้จักใครสักคนอยู่ มันคือขั้นก่อนที่จะขยับความสัมพันธ์ไปเป็นแฟน หรือเราอาจจะอยู่ในฐานะแฟน หรือว่าสถานะ กิ๊ก <laughs> อะไรต่างๆนานา อย่างที่สำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของสถานะเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเราเองว่าเราควรที่จะรู้สึกและคาดหวังอะไรประมาณไหนนะครับผม สถานะแรกเลยมันคือ first เลยเนาะนั่นก็คือเรื่องของคนคุย การที่เราอยู่ในสถานะของคนคุยเนี่ยมันหมายความว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ยังไม่พร้อมถ้าสมมุติว่าตัวเราเองพร้อมแล้วนะตัวเราเองพร้อมแล้วที่จะมี สถานะที่เรียกว่าแฟน แต่ว่าเรายังเป็นคนคุยอยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะมีแฟน หรือว่าเขาให้คุณอยู่ในสถานะของคนคุยมันเป็น stage หรือว่าเป็น ช่วงเวลาของการทำความรู้จักอีกฝ่ายมากกว่าว่าอีกคนนึงเนี่ยอีกฝ่ายนึงเนี่ยเป็นคนยังไงมีนิสัยใจคอยังไง แล้วไอ้อาการคลั่งรักต่างๆนานาหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆที่เนี่ยมันเกิดจากสถานะนี้นะเพราะว่าหนึ่งเลยมันยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าเรา เป็นแฟนกันมันยังไม่มีคอมมิตเมนต์เว้ย มันยังไม่มี อะไรที่มันเป็นพันธสัญญาว่าเขาต้องรักเราแค่คนเดียวเขาจะคุยกับเราแค่คนเดียวดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างมีความคลุมเครือและไม่ชัดเจนความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายมากในสถานะนี้เพราะว่าเราแทบจะคาดหวังอะไรกับมันไม่ได้เลยเราไม่รู้ว่าคนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเขา คุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าเขาคิดกับเราแค่คนคุยสนุกสนุกเล่นๆหรือว่าเขาจริงจังกับเราหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยไอ้สถานะเนี้ยอย่างแรกที่ต้องเข้าใจก็คือความคาดหวังของตัวเองเนี่ยเราต้องรู้ลิมิตของความคาดหวังของตัวเองแล้วนะว่า1เราไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของเขา เราไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์จะไปหวง ไปแสดงออกนอกหน้าว่านี่คือของของฉันอ่ะไอ้สถานะของคนคุยเนี่ยเรา คนที่รู้สึกมากกว่าเนี่ยมักที่จะต้องการที่จะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มักที่จะต้องการแสดงออกว่าคนคนนี้คือคนที่ฉันคุยอยู่และเขาเป็นของฉันนะ <laughs> เราหวงออกนอกหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่าสถานะนี้คนที่คุยกับเราอยู่เนี่ยมันชัดเจนในระดับหนึ่งว่าเขายังไม่ต้องการมีคอมมิตเมนต์หรือว่าพันธสัญญาที่จะ เป็นแฟนกันต้องหึงต้องหวงกันอะไรอย่างนั้นนะดังนั้นเนี่ย stage นี้นะ stage ของคนคุยเนี่ยคุณต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่าแสดงออกถึงอาการหึงหวงหรืออะไรที่มันมากเกินไป ต้องรู้ตัวเองเสมอว่าคุณไม่ได้อยู่ในสถานะของการเป็นแฟนนะเว้ย คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าคุณเป็นแฟนเขาเพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ แต่พอคุณแสดงออกแบบนั้นไปมากๆแล้วเขายังไม่ได้ทันเตรียมใจว่าจะรับคุณเป็นแฟนเลยอ่ะ ดังนั้นคุณต้องใจเย็นๆลงมาหน่อยเนาะ ใจเย็นๆลงมาหน่อยว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะของคนคุยนะครับไม่ได้อยู่ในสถานะของคนที่เป็นแฟน เราก็ควรคาดหวัง อะไรที่มันง่ายๆหน่อยคาดหวังว่าเราได้คุยกับเขาได้ทำความรู้จักเขามากขึ้น ที่สำคัญก็คือเราต้อง มองตัวเองด้วยนะไม่ใช่เราอยากได้เขาอย่างเดียวเราอยากได้เขาเป็นแฟนเรารักเขาจังเลยเราชอบเขาจังเลยคนนี้ เราอยากได้เขามากๆจนมันทำให้เราแสดงออกแบบเรียกร้องมากเกินไปสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญ มันกลายเป็นแบบอีหยังวะสำหรับอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับผมมองว่าการแสดงออกที่มันมากเกินไปมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกอึดอัดได้นะครับมันคือการลดคะแนนของตัวเองด้วยนะ ถ้าคุณเป็นคนคุยเนี่ยคุณควรจะ คีปตัวเองให้มีคุณค่าในสายตาตัวเองให้มากที่สุดเลย คุณต้องรู้ว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไรคุณต้องให้ค่ากับตัวเอง มากๆไม่ว่าเขาจะคุยกับคุณหรือว่าถ้าเขาไม่ทักคุณเนี่ย ไอการ stage ของการเป็นคนคุยเนี่ยบางครั้งเนี่ยที่แค่เขาไม่ทักคุณคุณจะรู้สึกน้อยมากแล้วนะคุณอยากคุยกับเขาว่าคุณมีแค่เขา คุณโอ้ยอยากคุยกับเขาจังทำไมไม่ทักมานะอยู่ไหนนะทำอะไรอยู่นะอาการคนคลั่งรักไง ทั้งที่เอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่ทักเขาหลายๆครั้งคุณก็สามารถเขาไม่ทักคุณเขาไม่ทักคุณคุณก็สามารถทักไปหาเขาได้นะเว้ยถ้าคุณอยากคุยกับเขาจริงๆแต่ว่าถ้าทักบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยแล้วเขาไม่ทักคุณมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณหนึ่งว่าเขากำลังไม่พร้อมคุยกับคุณไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเลยนะไม่ว่าเขาอาจจะงานยุ่งจริงๆเขาเหนื่อยกับชีวิตจริงๆหรือเขาคุยกับคนอื่นคือไม่ต้องแทบไม่ต้องไปคิดแล้วว่าเขามีเหตุผลอะไรที่เขายังไม่อยากคุยกับคุณแค่มันชัดเจนนิดนึงมันชัดเจนแล้วล่ะว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่อยากที่คุยกับคุณนะคุณควรที่จะ โฟกัสกับตัวเอง มากๆเลยนะว่าทำไมถึงรู้สึกว่าอยากคุยกับเขาจัง แล้วสิ่งนั้นนะมันทำให้คุณเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์เพราะอะไรอ่ะ เพราะเราอยากมีค่าในสายตาเขาหรือเปล่าเพราะเราอยากเป็นคนที่เขารักหรือเปล่าแล้วทำไมล่ะทำไมถึงอยากเป็นคนที่เขารัก ต้องถามให้ดีๆว่า อยู่คนเดียวได้ปะอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขกับตัวเองได้ไหม นะครับผมไอ้เสร็จเนี่ยถามว่าพูดมันก็ง่ายดีพอเป็นตัวเองแล้วง่ายไหมไม่ง่ายไม่ง่ายจริงๆยากชิบหายเลยเข้าใจนะครับเข้าใจจริงๆว่า ต่อให้คุณ พอรักมากๆพอคิดถึงมากๆพอพร่ำเพ้อมากๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันพลุพล่างมากเลยนะมันเขาเรียกอะไรนะพลุกพล่าน มันแบบฟุ้งกระจายมากเลยแล้วมันแบบเฮ้ยมันทรมานมันคิดถึงมันโหยหามันโหยมากๆเลยอยากให้เขาตอบเขาตอบก็ดีใจมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ stage ที่มันน่าเป็นห่วง เพราะว่าเราจะทุกข์มากๆใน stage นี้แล้วก็ในอารมณ์ความรู้สึกนี้แหละคือเรากำลังไม่ได้ในสิ่งที่ไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการต้องกลับไปฟัง EP 1 EP 2 นะจริงๆก็คือเราต้องมองเห็นความต้องการของตัวเองแล้วเรากำลังต้องการอะไรอยู่เราผิดหวังกับความต้องการตัวเองอยู่หรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้ทำให้เราผิดหวังก็ได้แต่เรากำลังผิดหวังตรงที่สิ่งที่เขาตอบสนองหรือว่าการ แสดงออกของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการพอมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการเนี่ย เราก็ทุกข์เองอย่างเช่นเราบอกคิดถึงเขาเราคาดหวังให้เขาบอกว่าคิดถึงเราเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่บอกอะไรเขาอาจจะอ่านแล้วก็ ไม่ตอบหรือว่าเขาอาจจะขอบคุณ แต่ว่าไม่ได้บอกคิดถึงมันไม่ตรงตามความต้องการของเราอ่ะ เราก็เลยมาทุกข์ดังนั้นเนี่ยต้องดูความคาดหวังของตัวเองดีๆนะครับผมแล้วก็ พยายามคิดเผื่อ best case worst case ด้วย หลายๆครั้งถ้ามันเป็นอย่างนั้นหลายๆครั้ง คือเราแสดงออกไปรูปแบบหนึ่งแล้วเรามีความต้องการแบบหนึ่งเราต้องถาม ตัวเองว่า ถ้ามันออกมาในแบบที่เราต้องการ เราก็คงดีใจแล้วถ้ามันออกมาในแบบที่เราไม่ต้องการล่ะแบบที่แย่ที่สุดเลยเท่าที่มันจะเป็นไปได้เราจะจัดการและรับมือกับมันยังไง คือถามว่าความรักมันยากขนาดนี้เลยเหรอคือถ้าคุณเจอคนที่คลั่งรักแบบเดียวกันกับคุณหรือว่าเจอคนที่ พร้อมที่จะ commitment หรือว่าเขายินดีที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากขนาดนี้ แต่คนหลายๆคนเนี่ยมันมี background หรือว่าเจอประสบการณ์ความรักที่มันต่างกันนะหลายๆคนก็อาจจะเจอความรักที่มันแย่มากๆจนทำให้เขาต้องคิดเยอะหน่อยสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ต้องคิดเยอะๆเลยแหละว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีกับคนรักคนนี้หรือว่าคนที่คุยอยู่ตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องให้เวลากับความสัมพันธ์นิดนึงคุณอาจจะพร้อมแล้วล่ะ แต่คุณต้องให้โอกาสในการที่เขาไม่พร้อมด้วยนะครับผม มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับความรักเนี่ย แต่ เราเรียนรู้เรื่องพวกนี้เพื่อที่จะมีความสุขมากขึ้นในความรักแล้วก็ทุกข์น้อยลงนะครับดังนั้นเรื่องที่สำคัญก็คือสถานะของคุณคืออะไรคุณควรจะคาดหวังเท่าที่สถานะคุณให้ได้อะ ถ้าคุณจะคาดหวังว่าเขาจะรักคุณเหมือนแฟนทั้งๆที่คุณเป็นคนคุยเขาอยู่เนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้น คุณจะต้องอาจจะต้องผิดหวังกับตัวเอง ไปเรื่อยๆและคุณก็จะทุกข์กับความผิดหวังของตัวเองนะครับผม เรื่องที่2ที่เราจะคุยกันนั่นก็คือควรเผื่อใจไหมกับความรัก จริงๆไอ้คำว่าเผื่อใจหรือว่าการเผื่อใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดมาโดยอัตโนมัติเลยนะ มันเป็นเรื่องราวที่สำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์ความรักที่มันหวานชื่นรื่นรมมากแล้วสุดท้ายมันจบลงอ่ะ มันคือการมีความรักโดยที่เราไม่ได้เคยคิดมาก่อนว่า วันหนึ่งมันจะจบลงอย่างที่เราไม่ทันตั้งตัว นั่นคือการที่เราไม่เคยเผื่อใจกับความรักไว้เลย คือแม่งเจ็บหนักอะเจ็บหนักมากๆเป็นการเจ็บแบบบาดเจ็บสาหัสอะ มันคืออาการของคนที่ตกจากที่สูงอะมัน คือเรามีความรักในจุดที่เรามีความสุขมากๆจนวันหนึ่งเนี่ย เราถูกชัดเราถูกปิด ก็คือความรักมันจบลงมันหล่นตุ๊บเลยอ่ะเข้าใจไหมความรักที่เราเจอเนี่ยมันหล่นลงมาแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่เจ็บปวดกับความรักครั้งนั้นยาวนานมากๆถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราต้องใช้เวลาผ่านมันไปเนี่ย มันทำให้เราเลย มีกำแพงมันสร้างกำแพงขึ้นมากำแพงนั้นมันอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นความเผื่อใจหรือว่ามันเป็นการที่เราไม่ยอมที่จะรักใครสักคนง่ายๆหรือว่าไม่เปิดใจรักใครไปสักช่วงหนึ่งนะ เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เมื่อเราเจอความรักแย่ๆมันก็พยายามที่จะป้องกันตัวเอง อย่างน้อยที่สุดอ่ะการเผื่อใจมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเฮ้ยเวลาที่ความรักมันจบลงเราอาจจะต้องไม่เจ็บมาก แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือผมมองว่าการเผื่อใจเนี่ยถ้าจะเผื่อใจมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะเผื่อใจจริงๆเราต้องมองเห็นว่าเรากำลังเผื่อใจก็คือเผื่อใจในรูปแบบของการเข้าใจว่าอย่างน้อยที่สุดความรักมันมีโอกาสที่จะ ออกมาแย่หรือว่าออกมาไม่ประสบความสำเร็จได้ คือโอกาสของความรักมันอาจจะออกมาสวยงามเขาอาจจะเป็นคนที่เรามีความสุขที่จะรักในสักช่วงเวลาหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเป็นคู่ชีวิตที่คุณตามหาหรือว่าเป็นใครสักคนที่คุณรู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆหรือว่าท้ายที่สุดแล้วความรักของคุณมันต้องจบลงและไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยมาก ไอ้คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยมันเหมือนจะดีแต่สุดท้ายมันเหี้ยมากนิสัยแย่ต่ำซมต่ำตมเลวทรามอะไรอย่างเงี้ยมันออกมาอย่างนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แล้วเขาอาจจะทำให้คุณมีความสุขหรือเจ็บก็ได้ ดังนั้นเนี่ยไอ้การเผื่อใจไว้ถ้ามันเผื่อใจไว้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าตัวผมเองมองอย่างนี้มองว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเผื่อใจจริงๆเนี่ยอยากจะ ให้ทำความเข้าใจมากกว่าว่าความรักมันมีโอกาสที่จะ ออกมาดีแล้วก็ออกมาแย่มันมี best case แล้วก็ worst case มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นทั้งคู่ การเผื่อใจเนี่ยต้องถามว่ามันทำให้คุณเนี่ยรักเขาได้ไม่เต็มที่หรือเปล่า บางคนเผื่อใจแล้วรู้สึกว่าไม่เต็มที่กับความรักก็คือไม่กล้ารักเขาอย่างเต็มที่ไม่กล้ารักเขาอย่างหมดหัวใจไม่กล้ารักเขาอย่างที่จะ ไม่กล้ารักในรูปแบบที่ ไม่กล้ารักในรูปแบบที่ทำให้เรา จะพูดว่าไงไม่กล้ารักในรูปแบบที่ทำให้เราเต็มที่กับมันอะ พอเราไม่เต็มที่กับความรักเนี่ยสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันอาจจะเป็น ในรูปแบบที่ว่าพอเราไม่เต็มที่กับความรัก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในความรักมันอาจจะมันเป็นเพราะเราไม่เต็มที่กับมันก็ได้ เพราะเรากลัวที่จะรักใครสักคนอย่างเต็มที่และกลัวเสียใจจนทำให้เราไม่กล้าที่จะแสดงออกในความรักของเราที่มีหรือว่าไม่กล้าที่จะรักเขา แบบสุดๆอะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจเต็มร้อยเพราะว่ากลัวตัวเองตกจากที่สูงเหมือนเดิมกลัวตัวเองเจ็บ คือไม่ได้บอกว่าไม่ต้องเผื่อใจเอาไว้เลยนะครับแต่ว่าอยากให้มองว่าเวลาเรารักใครสักคนเราควรตั้งใจที่จะรักเขาอะ เราควรรักให้มันเต็มที่แล้วทำให้มันออกมาดีที่สุด ถ้าสมมุติว่ามันเป็นความรักที่ทั้งคู่ตกลงปรงใจแล้วก็ชัดเจนแล้วนะว่ามันคือความรักนะ เราควรที่จะรักอย่างเต็มที่แต่ว่าก็ต้อง เข้าใจว่าโอกาสที่มันจะออกมาเป็น worst case มันก็มีแต่ว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีเพื่อ best case เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่เอามาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ใน podcast EP ที่ 3 นะครับผมมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากนั่นก็คือเรื่องที่สำคัญแล้วผมคิดว่ามันควรจะ based on เรื่องนี้ทุกเรื่องนั่นก็คือความรักที่เรามีให้ตัวเองเนี่ย มันควรที่จะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานของความรักที่มากที่สุดความเคารพในตัวเองความรักในตัวเอง คือต่อให้เราเนี่ยจะรักคนคนหนึ่งมากแค่ไหนเราควรที่จะมีพื้นที่ให้กับตัวเอง มากพอด้วยนะครับผมนั่นก็คือ หลายๆคนเนี่ยพอโสดมานานๆเนี่ย หรือว่าอยู่กับตัวเองนานๆเนี่ยเขาจะมีวิธีเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในการอยู่คนเดียวให้มีความสุขได้แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยการที่พอคุณมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณ รู้สึกเป๋ไปจากเดิมสมมุติว่าโสดมานานๆแล้วคุณมีใครสักคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ย เพิ่งเข้ามาในชีวิตเลยคุณโสดมานานมาก มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตคุณนะเว้ยการที่มีใครสักคนที่คุณรักเข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณพูดได้เต็มปากว่าคุณรักเขาเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ทำให้คุณรู้สึก มหัศจรรย์มากๆสำหรับการมีความรักนะเว้ย มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับผมแต่อีกในแง่นึงนั่นก็คือคุณอาจจะกลัวที่จะต้องกลับไปอยู่คนเดียว <laughs> คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากมีเขาอยู่ เพราะ แค่คุณไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อาจจะไม่ได้รักเขาแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเหงามากเกินไป เราเหงามานานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอีกแง่มุมหนึ่งก็คือแต่ว่า สิ่งที่คุณมีนั่นก็คือคุณมีความสามารถที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขได้นะสำหรับคนที่อยู่คนเดียวมานานๆเนี่ย คุณอย่าลืมว่าในช่วงเวลาที่คุณไม่มีเขาเนี่ยคุณต้องจดจำช่วงเวลาที่คุณไม่มีเขาแล้วคุณมีความสุขได้อะ คุณต้องจำมันให้ได้เผื่อวันใดวันหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้เผื่อใจแล้วกัน <laughs> เราควรจะเข้าใจโอกาสและความเป็นไปได้ว่า เรามีโอกาสที่จะเจอความรักที่มันไม่ดี ท้ายที่สุดแล้วเราอาจจะต้องกลับมาอยู่คนเดียวนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีความสุขให้ได้เวลาที่เราอยู่คนเดียวซะก่อนเราควรที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับการอยู่ได้ด้วยตนเองซะก่อนก่อนที่จะ ไปโหยหาความรักของผู้อื่นเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้มอบให้ความรักได้ดียิ่งขึ้นถ้าเรามีความรักให้ตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะครับผมซึ่งไอ้การรักตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อาจจะต้องพูดอีกยาวอีกเยอะแต่ว่ามันคือพื้นฐานแห่งความรักในความคิดของผมจริงๆนะว่าการที่เรามีความรักให้กับตัวเองเรามีความเคารพตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเวลาที่เขาไม่เห็นค่าเราเลยเนี่ยไอ้คนที่เรารักเนี่ยเขาไม่เห็นค่าเราเลยเนี่ย เราควรจะรู้ว่าเรามีค่าและไม่เราควรจะรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปแคร์สายตาเขา นะครับผมเขาอาจจะไม่เห็นเรามีค่าเลย เขาอาจจะเห็นเราเป็นอะไรก็ตามอ่ะที่แม่งแบบสวะเศษสวะอะไรเงี้ยเขามองเราอย่างนั้นอ่ะ สิ่งที่เราควรทำให้ได้นั่นก็คือเราควรเห็นคุณค่าให้ในตัวเองให้ได้เราควรที่จะรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าในอะไร แล้วให้ความสำคัญกับสายตาของตัวเอง พยายามทำความเข้าใจแล้วสลัดทิ้งสายตา ของ คนที่คุณรักถึงแม้ว่าคุณจะรักเขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเนี่ยคุณควรจะเอาใจตัวเองมาผูกกับตัวเองอย่าเอาใจตัวเองไปผูกกับตีนคนอื่นแล้วกันนะครับผมอันนี้คือแง่มุมความรักของตัวผมเองที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆสำหรับใครที่มีแง่มุมความรักหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปสามารถแชร์ได้แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์สำหรับคนที่อยากมีความรักที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นและทุกข์น้อยลงนะผมพยายามที่จะทำมันออกมาเพื่อที่จะให้คนที่กำลังเจอเรื่องยากๆในความรักอยู่เนี่ย เข้าใจแล้วก็สามารถเอาเรื่องราวพวกนี้ไปปรับใช้กับตัวเองได้หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย อาจจะได้แง่คิดอะไรบางอย่างที่ได้เก็ตอะไรบางอย่างนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมถ้าคิดเห็นแตกต่างเนี่ยคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม